ขอชื่อจริงถูกต้องของอีกฝ่ายค่ะ
แม่ อ๋อให้เขียนเหรอ โอเค
สามเปิดเลยครับ
อุ้ยลายมือแก่กว่าแม่อีก
คุณแม่ตรวจของคุณแม่
เฮ้ยผิดปะ
ถูกค่ะ
อ่า
อ่า
ข้อแรกยังไปได้ดีค่ะ ข้อที่สองค่ะ วันเกิดของอีกฝ่ายพศด้วยนะคะ
โอเค
คุณแม่เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดตุลา สองห้าศูนย์ห้า
เอ้
อ๋อ
ย
โอ้ย
ต่อไปข้อนี้
โอ้ย
Chaobaan อาจจะรอคอยค่ะ สเปคลูกสะใภ้
โอ้ย แม่ต้องการแค่นี้แหละโอเคหนึ่งสองสาม
เป็นคนดีเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตรงอ่ะแม่ ไม่รู้ก็แม่ก็
ก็ก็แค่นั้นนะคะแค่นั้นแหละ
ไม่รู้ว่าก็แค่นั้นเลยแค่นั้นตามตรงตัวเลยอะไม่ได้แบบ
อย่างเดียวเท่านั้น
อืม
เรื่องโบ๊ะบ๊ะของอีกฝ่าย
ไม่รู้มันเยอะไปหมดเลยจะเขียนอะไรเดีย
มันเยอะมากจนนึกไม่ออก
อืมโอเค
โอเคหนึ่งสองสามเปิดครับ
ได้ไหม
จังหวะจับหัว แต่คุณแม่ลองลองเล่าเหตุการณ์จับหัวคนบนรถเมล์ให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนั่งรถกลับจากบ้านที่สระบุรีขึ้นรถเมล์มา ก็ขึ้นขึ้นรถทัวร์เนี่ยพอใกล้ๆจะถึงที่ทำงานดอนเมืองเนี่ยเราก็จะต้องรีบเดินจากข้างหลังเนี่ยก็ไต่มาก็เกาะตามเบาะเบาะเนี่ยจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมเราก็เดินเกาะเกาะเพราะก็กลัวจะเลยแล้วก็มองด้วยเกาะด้วยพอมาถึงข้างหน้าปุ๊บเราก็เกาะมับสองข้าง ข้างเนี้ยเกาะเบาะขาวข้างเนี้ยมันก็เป็นขาวเหมือนกันเราก็จับมับไว้เลยใช่ไหมแล้วก็เอ๊ะทำไมมันโยกจังเลยไปจับหัวเขาไว้ไงคือเขาใส่เขาใส่หมวกเขาเขาเพิ่งบวชแล้วเขาใส่หมวกขาวเหมือนกับแล้วมันเสมอกับเบาะเลยเราก็จับมันแล้วเขายิ่งโยกเราก็ยิ่งจับแน่นเลย <laughs> ไอ้คนข้างๆก็หัวเราะเราก็ไม่รู้หัวเราะก็ไม่ได้สนใจก็แบบก็มองคนขับบอกจอดได้แล้วพี่จอดได้แล้วไอ้นี่พอโมโหมากก็สะบัดเราก็หลุดเลย <laughs> ถึงได้รู้ว่าจับหัวเขาไว้ สงสัยอะไร
นอเต้เหรอก็ไม่รู้ตั้งแต่เด็กแล้วชอบแบบชอบถามแม่อะไรเงี้ยแต่บางทีก็ไม่รู้หรอกว่าบางทีแม่ก็แบบเครียดเหมือนกันเวลาตอบไม่ได้อะไรเงี้ยเลยชอบแบบถามแบบ
ค่ะ
แบบเออเหมือนแบบอย่างเช่นแบบเอออยู่ดีก็ถามแม่สมมติเอ้ยแม่ทำไมคนเรากระโดดแล้วทำไมมันไม่ไม่ลอยทำไมทำไมมันถึงตกลงมา แล้วก็เรื่องที่แบบมันถามว่ามันเป็นเรื่องที่ยากอย่างเช่นแบบอ่ะทำไมแบบเราเป่าเทียนแล้วมันดับแต่ทำไมเราเป่าแบบเป่าไฟในกองไฟแล้วไฟมันยิ่งลุกแต่ทำไมเราเป่าเทียนเหมือนกันแล้วมันดับอะไรเงี้ยหรือแบบอันนี้จำได้เลยนั่งรถไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แบบแม่ทำไมตรงพื้นอ่ะมันเคลื่อนไหวแบบขยับเร็วเหมือนเราผ่านไปเร็วแต่ทำไมมองภูเขาภูเขามันไม่ค่อยขยับเลยอ่ะมันแบบเรื่องความเร็วสัมพัทธ์อ่ะซึ่งแบบแม่ก็
ตอบยาก
<laughs> แม่คงร้องไห้ตอนนั้นแต่ว่าแล้วก็บอกแม่แม่ทำไมไม่ตอบ <laughs> อยากรู้อยากรู้แล้วแบบ
ตอบยากมากเลยคำถามแต่ละคำถาม
แม่อยากไปเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มเลย
เรื่องไหนที่คุณแม่บ่นบ่อยที่สุดคะ
เอาเอาสั้นๆแล้วค่อยขยายความแล้วกัน
อืม
หนึ่งสองสาม
ขี้
ลอง
เขาแบบขนาดจะไปโรงเรียนนะนั่งจะไปส่งเขาเนี่ยนั่งรถปุ๊บนะประตูบ้านปิดรั้วปิดเราก็ขึ้นมานั่งสตาร์ทรถเขาก็เดินเดินมาขึ้นมานั่งรถเฉยเราก็ดูซิจะไปเปิดไหมทุกวันเลยแบบทุกวัน
แล้วก็นั่งเงี้ยแล้วแม่ก็นั่งเฉยเราก็นั่งเราก็นั่งเฉยต่างคนต่างนั่งเฉยก็ไม่พูดอะไรกัน
เข้ามานั่งด้วยกันอย่างเงี้ยทุกวัน นั่งด้วยทุกวัน เออเราก็ก็จะรอดูซิจะไม่บอกละจะไม่บอกว่าจะต้องไปเปิดประตูนะก็นั่งอยู่งั้นน่ะ
แล้วแม่หันมาไม่เปิดประตูเหรอ
นั่งแล้วก็ไปตกลงไม่เปิดประตูเหรอลูก ถึงจะวิ่งไปเปิดประตูคือ
แล้วก็แบบไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ทางแบบไม่เป็นคนไม่มองทางเวลานั่งอยู่ในรถก็หลงทาง
หลงทางเก่ง สองคน
อืมซึ่งจริงๆอ่ะแม่ก็ว่าแต่จริงๆแม่ก็เป็นเหมือนกันคือเราเป็นคลื่นลูกหลังเลยแรงกว่าไงเวลาไปไหนกับแม่ตอนโตแล้วเนี่ยเวลาถามแบบพี่ครับเดี๋ยวอันนี้จะไปร้านนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวน้องตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วเจอตรงนี้ยูเทิร์นแล้วเนี่ยตรงไปนี่ใช่ปะโอเคแล้วก็เดินไปเดินไปแม่เลี้ยวซ้ายแรก แม่ไปไงต่อแม่แม่ก็ไม่รู้ <laughs> เพราะปกติเราจะเพิ่งถ้าสมมติเราไปกับคนอื่นน่ะนึกออกปะเราก็จะแบบสมมติไปกับเพื่อนเงี้ยซ้ายแรกพอเราลืมเพื่อนว่าเออนี่ไงเดี๋ยวเขาบอกให้เจอวงเวียนแล้วเดี๋ยวเลี้ยวพออันนี้หันมามองหน้ากันเดี๋ยวเราถามเรื่อยๆลูกเราเราถามเราใช้หลักการว่าเราเราถามคนน่ะก็คือเอาได้เราจำได้แค่อันแรกอ่ะ <laughs> คือแบบเลี้ยวซ้ายแรกนอกนั้นคือเราไม่รู้ละนอกนั้นก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามใหม่มันก็คือพอไปด้วยกันก็จะคือแบบเป็นอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ย
เหมือนกันคือนิสัยเหมือนกันมากคือจนไปด้วยกันก็จะเบอะบะทั้งคู่เลย
ไม่ค่อยรู้ทางเลยแบบทางก็ไม่มองเลยนั่งรถแต่ก็จะแบบเหมือนแบบมองอย่างมองอย่างอื่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมองทางไงแล้วก็จำทางกลับบ้านไม่ได้เด็กๆคือกว่าจะทำกว่าจะจำทางกลับบ้านจากโรงเรียนสวนกุหลาบมาบ้านได้คือประมาณแบบมสองมสามแล้วอ่ะคือมหนึ่งทั้งปีคือก็คือกลับบ้านไม่ถูก
ไม่ไม่ต้องเด็กอ่ะไม่ไม่ไม่นานมาเนี้ย
จนถึงตอนโตเนี่ยก็ยัง
ไปถ่ายกับ
<laughs> เออลงไปถ่ายเรื่อง To You Be Free เป็นโรงแรมแบบโรงแรมม่านรูดแถวๆบ้านแม่อะไรเงี้ย
เออ เออแล้วเขาบอกชื่อมาบอกนี่มันบ้านแถวบ้านแม่นะบอกแล้วแม่
ไม่รู้เป็นคนไม่ค่อยรู้ทาง
ไม่รู้
ข้อสุดท้ายค่ะกิจกรรมยามว่างของอีกฝ่าย
โอเคครับหนึ่งสองสามเปิดครับ
โอ้ยดูเป็นคนดีมากเลยอะ
แม่แบบเหมือนเข้าวงการธรรมะอะไรเงี้ยแม่ก็ชอบแบบพอแม่ก็ทำงานแบบทำงานประจำอยู่ด้วยแม่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัดตอนคืนกลับมาบ้านเวลานอนกับแม่สมมติวันไหนไปหาแม่อย่างเงี้ยแม่ก็จะชอบแบบขึ้นไปสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งเพื่อนไปหามีออฟไปหาที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วออฟก็บอกไหนแม่มึงอะมาให้กูหวัดดีหน่อย <laughs> อยากหวัดดีแม่ก็หาแม่ทั่วบ้านเลยไม่เจอ สุดสุดท้ายก็คือออฟกลับไปแล้วก็ไม่ได้เจอแม่ก็คือแม่เข้าไปซ่อนนั่งสมาธิอยู่ในรถ
ชอบ
อยู่ในรถแล้วคือ
ชอบชอบที่สงบชอบที่สงบมันทำให้จิตมัน
อืมก็คือเหมือนแบบ ซึ่งเตก็ไม่รู้ด้วยก็คือเหมือนหาแม่ที่แม่อยู่ไหนหาไม่เจอออฟก็แบบอยากหวัดดีแม่ไงก็หาไม่เจอแล้วแบบฟิล์มก็ดำอะไรเงี้ยแม่ก็นั่งนั่งสมาธิอยู่ในรถอ่ะพอแม่แบบเหมือนพอมาแล้วกลัวแบบเหมือนแบบเพื่อนมาแล้ววุ่นวายอะไรเงี้ย
เขาเขาเป็นคนชอบค้นคว้าหาความรู้มากอะไรที่เขาอยากรู้ก็จะไปหาหาข้อมูลเยอะมาก
วันหนึ่งเขาอ่านเท่าไหร่
อืม
เป็นคนชอบอ่านนักอ่านติดจากย่า
อืมย่าชอบให้อ่านหนังสือตั้งแต่เด็กเลยครับ
อืมติดย่าอ่าน
เหมือนเด็กๆก็คือแบบอ่าน จำได้หนังสือของคุณดำรงพุตตาเนี่ยจะชอบย่าจะชอบให้อ่านอะไรเงี้ยแบบ
อืม ติดกับทุกคนแล้วทุกคนไม่มีใครอ่านหนังสือมีมีแต่อ่านอยู่คน
อืม ประมาณนั้น
แล้วแล้วพี่เตนะคะให้คะแนนคุณแม่เท่าไหร่วันนี้เห็นโพสท่าสวย
เฮ้ยวันนี้แม่สวยกว่าที่เคยเป็นนะครับไม่เพราะปกติอ่ะคือทุกครั้งที่เวลาไปแบบไป ไปอะไรก็ตามที่ศูนย์งานแต่งเลยเราจะไม่ค่อยเห็นแม่แต่งหน้าแต่งตัวเต็มคือเคยเห็นไม่กี่ครั้งอย่างเช่นอะตอนไปทุกครั้งคืองานแต่งอะส่วนใหญ่ทุกครั้งก็คือเวลาไปงานแต่งด้วยกันเพราะต้องไปออกงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่ก็จะแบบแต่งหน้าเต็มแล้วเรารู้สึกว่าแม่แต่งหน้าแล้วไม่ค่อยสวยอะคือ
อืมแต่งมากๆไม่ได้
คือ เออแม่เป็นคนแต่งหน้าเยอะก็เลยแม่ก็เลยแบบรู้สึกว่าแม่ต้องแต่งเบาๆพออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเตรียมบอกบอกพี่พี่ช่างแต่งหน้าว่าแต่งให้แม่นิดเดียวพออย่าแต่งเยอะอะไรเงี้ย
เป็นไงคะวันนี้เรารู้สึกมาร่วมงานกับลูกเราเห็นการทำงานของลูกค่ะอยากบอกอะไรไหมที่เขาทำงานหนักมาตลอดเลย
ก็เห็นก็รู้ว่าเหนื่อยนะทีแรกไม่ไม่คิดว่างานพวกนี้จะเหนื่อยพอเรามาเข้าอย่างเงี้ยโหกว่าจะเสร็จโหก็ทั้งวันเลยนะเหนื่อย
อืมทีมงานด้วยนะแม่ยังถามเลยว่าโหทีมงานเขาไม่หิวกันเหรอก็กินข้าวอะไรเงี้ยมันแบบ
อืมเหนื่อยเพิ่งรู้ว่าเหนื่อยมาก
อืมแล้วพี่เตล่ะคะเห็นคุณแม่ทำงานเหนื่อยเลี้ยงดูเรามาตลอด
โอ้แม่เหนื่อยกว่าเยอะครับเพราะแม่แม่ทำงานแบบงานประจำด้วยไงแล้วก็คือแบบตื่นเช้าตลอดแม่เป็นคนตื่นเช้าคือเราจะแบบ แต่ก่อนเด็กๆที่นอนกับแม่อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เราก็จะเราเป็นคนตื่นแบบแอบง่ายนิดนึงคือเราก็จะเห็นแม่เอาเราเปิดจะแบบเหมือนมีภาพจำเด็กๆว่าแบบ เห็นแม่แต่งตัวออกไปตอนตีแบบจำเวลาตื่นของแม่ได้เลยคือแม่จะตื่นเวลาตีห้าสี่สิบห้าใช่ไหมแม่จะตั้งปลุกตีห้าสี่สิบห้าแต่ก่อนก็คือแบบแม่จะตั้งแล้วก็มาแต่งตัวอะไรเงี้ยเพราะเรานอนห้องเดียวกับแม่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็รู้คือแม่จะตื่นเช้าเงี้ยตลอดแล้วก็กลับบ้านดึกเพราะว่า แบบทำงานการบินไทยก็จะแบบไกลอะไรเงี้ย ก็อืม
วันนี้ก็ตื่นเช้า <laughs> วันนี้ตื่นเต้น
จะ
เป็นมาตั้งแต่
มา
ตื่น
หกโมงเช้า
ตื่นตั้งแต่ตีห้ามาถึงนี่หกโมง
บอกว่าแม่แม่เขานัดแปดโมงแต่แม่ว่าจะต้องตื่นตีห้าเดี๋ยวกลัวมาไม่คือแม่ panic ไงไม่เคยมาทำงานเลย
กลัวหลงทางอ่ะกลัวมากเลย
อืม แล้วคือโทรมาตอนประมาณแบบเจ็ดโมงครึ่งเลยบอกแม่ถึงแล้วแต่ว่าแม่ไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวแม่นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกก่อน <laughs> ตอนทำงานแต่ออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอแม่เท่าไหร่ก็อันนี้คือแบบพอได้มาทำงานกับแม่ก็ เหมือนแบบหาโอกาสได้มาเจอแม่เลยเพราะว่าจริงๆคือเจอแม่น้อยมากนะบางทีแบบเดือนนึงบางทีไม่เจอกันเลยอะไรเงี้ยแต่คือแม่ก็จะแบบ เป็นห่วงโทรมาตลอดแล้วบางทีเราทำงานทุกวันนี้บางทีเราก็ยุ่งเราก็แบบบางทีก็ไม่รับสายแบบไม่ได้รับสายแม่บางทีแม่ไลน์มาเราเป็นคนไม่ค่อยตอบไลน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรเงี้ยก็แบบแบบขอโทษแม่ด้วยรักแม่ อืมแต่แบบรู้ว่าแม่แบบโทรมาทุกครั้งคือแม่เป็นห่วงแบบแม่จะถามตลอดว่า เหมือนบางทีแม่เห็นเราไม่สบายหรืออะไรเงี้ยบางทีแม่รู้จากแบบแม่ดูในโซเชียลมันดูดูจากรู้จากแฟนคลับเนี่ยเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยบอกอ่ะเพราะแบบ
แฟนคลับ แฟนคลับจะบอกว่าเนี่ยเตเป็นอย่างนี้
คือเวลาเราจะโทรไปบอกเรื่องอะไรแม่สักเรื่องคือต้องเป็นเรื่องที่เราแบบไม่ไม่ค่อยไหวแล้วเราถึงจะแบบบอกไงแต่เป็นอะไรนิดหน่อยเราจะไม่ค่อยบอกแม่ซึ่งแม่ก็จะรู้อะไรนิดหน่อยนะจากแฟนคลับประมาณนั้น
พูดอะไรแม่รับฟังได้หมดแล้วก็เข้าใจทุกอย่างเขาก็จะสบายขึ้น จะสบายใจขึ้นแต่แต่มั่นใจว่าเขาเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนดีมาก
ฝากซีรีส์เรื่องคนละทีเดียวกันนะครับ on air วัน on air เดือนกันยายนนะครับทางช่อง เอ เอส Play กับช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผมแล้วก็มีเอ่อ
เป็นค่ะ
มีอ่ะฝากรายการ Friend Club ด้วยนะครับทุกวันเสาร์ เก้าโมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผมแล้วก็ อ่ะฝากรายการนะครับโรงเรียนรถโรงเรียน School Ranger นะครับรายการนี้แม่เป็นแฟนคลับแม่ดูอยู่เรื่อยๆแม่เป็น main sing ครับ
ตลอด
<laughs> แม่เป็นเมนสองคนคือเมนซิงกับพี่เลโอแม่บอกสองคนนี้ตลกแล้วก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากด้วยนะครับสิบโมงครึ่งนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมแล้วก็รายการอื่นๆหรือคอนเทนต์อื่นๆของผมทั้งหมดนะครับก็สามารถดูได้ทาง YouTube Channel จี เอ็ม ที วี ครับผมก็มีรายการเยอะแยะเลยมีเสน่ห์ห้องเครื่องนะครับแล้วก็สามารถไป ดูรายการเตะเตะเฟสกับ Tay Tawan ย้อนหลังได้หรือว่ารายการกินกันกับเตนิวได้ครับแค่นี้ก็แล้วกัน